ภาพ The Arnolfini Portrait ของ Jan van Eyck ไม่ได้เป็นเพียงภาพพิธีแต่งงานอย่างที่เคยตีความกันมา แต่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่ซ่อนเร้น และเปิดให้ตีความใหม่ได้หลากหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากแนวคิดของนักวิชาการอย่าง Margaret Koster ที่เสนอว่า ภาพนี้อาจเป็นการรำลึกถึง Giovanna Cenami ภรรยาผู้ล่วงลับคนแรกของพ่อค้าชาวอิตาลี Giovanni Arnolfini ข้อสังเกตที่สนับสนุนแนวคิดนี้คือ รายละเอียดต่างๆ ในภาพที่ดูเหมือนจะบอกเล่าเรื่องราวการจากไปและการรำลึกถึง เช่น โคมไฟที่จุดเพียงดวงเดียวอยู่ทางฝั่งชาย แต่ทางฝั่งหญิงนั้นไม่มีเปลวไฟ ซึ่งอาจสื่อถึงการไร้ซึ่งชีวิต ชุดสีเขียวที่ดูหนักและเคร่งขรึมของหญิง ซึ่งโคสเตอร์มองว่าเป็นชุดที่อาจใช้ในพิธีศพ หรือบ่งบอกถึงความโศกเศร้ามากกว่าความสุขของการแต่งงาน นอกจากนี้ ภาพพระทรมานของพระเยซูจำนวนสิบฉากที่ล้อมรอบกระจกนูนด้านหลัง ก็เป็นสัญลักษณ์ที่เน้นย้ำถึงความตายและความทุกข์ทรมาน ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของการรำลึกถึงผู้จากไปมากกว่าการเฉลิมฉลองชีวิตคู่ ดังนั้น ภาพนี้จึงเป็นมากกว่าการบันทึกเหตุการณ์สมรส แต่เป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจำที่ละเอียดอ่อน ลึกซึ้ง และเต็มไปด้วยนัยยะทางอารมณ์ ทำให้ภาพนี้ยังคงเป็นหนึ่งในผลงานที่น่าค้นหา และได้รับการวิเคราะห์ตีความมากที่สุดในประวัติศาสตร์ศิลปะ